สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับผมนะครับ Defiance นะครับ วันนี้นะครับจะต่อจาก part ที่แล้วนะครับ ที่ผมแนะนำเรื่องการลง mod ไป วันนี้ผมจะมาแนะนำร้านขาย mod นะครับ mod แต่ละปืนจะขายในต่างสถานที่กันนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ดูนะครับ สำหรับผู้ที่อยากได้ mod จะหาซื้อ mod ของพวกปืนกลนะครับ Assault Rifle SMG และ Long Machine Gun นะครับ จะอยู่ที่นี่ครับผมส่วนบนของ map นะครับ Iron Demon Ranch นะครับ ที่นี่แหละครับ ที่คุณจะหาซื้อ mod เหล่านี้ได้นะครับ ต่อไปนะครับ ใครที่รักในการเล่นปืน sniper นะครับ แนะนำที่นี่ครับผมนะครับ ชื่อสถานที่ก็อ่านไม่ค่อยออกนะครับครับที่นี่แหละครับ ที่นี่จะขาย mod ของปืน sniper นะครับ สามารถไปหาซื้อได้นะครับ และสถานที่ต่อไปนะครับ ใครที่รักการใช้ปืนลูกซองหรือ shotgun นะครับ ที่นี่ครับ Buck and Chun นะครับ ที่นี่แหละครับ จะมี mod ของลูกซองขายอยู่ แนะนำนะครับที่นี่เลยครับ สถานที่ต่อไปนะครับ Overpass นะครับ ที่นี่จะมี mod ของ Rocket Launcher และปืนที่ยิงลูกระเบิดนะครับ สำหรับใครจะผ่านซานฟรานซิสโกได้จะต้องผ่านแคมเปญมาระดับหนึ่งนะครับ ประมาณครึ่งเนื้อเรื่องได้นะครับ สามารถหาซื้อได้ที่นี่ครับผม ส่วนอีกที่หนึ่งคือที่นี่ครับผม ที่นี่จะขาย mod ของปืนที่เป็นปืนในฮิวเพื่อนในทีมนะครับ แล้วก็ปืนที่เป็นปืนยิงแมลงนะครับ ในส่วนนี้สถานที่แห่งนี้จะค่อนข้างแปลกตานิดนึง เพราะว่ามันจะดูเหมือนเป็นแค่ตู้ขายตั้งโดดๆกลางพื้นที่นิดนึงนะครับ แต่ก็ไปหาซื้อได้นะครับที่นี่ครับ เอาละครับ ต่อไปผมจะแนะนำร้านขายของลับนะครับ ที่บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ เอาเก็บไว้เป็นข้อมูลหน่อยก็ได้นะครับ ที่แห่งแรกนะครับ อยู่ที่นี้ครับผม นี่ครับ ที่แห่งนี้มันจะโผล่ขึ้นมาเป็นบางครั้งในกรณีที่มีคนไปเปิดช็อปมาแล้วนะครับ ที่แห่งนี้จะขายรถยนต์คันสีส้มนะครับ ที่คนเห็นขับกันอยู่เรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ เป็นร้านแห่งเดียวนะครับ ที่หาซื้อได้ สามารถหาซื้อขับได้นะครับ ต่อไป shop ลับแห่งที่2นะครับ มันจะอยู่ ถ้าเดาไม่ผิดผมว่ามันจะอยู่ตรงนี้ครับผม ตรงนี้แหละครับที่ผม mark เอาไว้เนี่ยแหละครับ ตรงนี้เขาจะขายปืนที่ร้านแห่งนี้จะเป็นปืนธรรมดาทั่วไปแต่ว่า สีของปืนจะเป็นสีพิเศษปืนจะสีไม่เหมือนของปืนชาวบ้านเขาสีบางสีอาจจะสวยมากเลยนะครับก็ลองไปหาซื้อมาลองใช้ดูได้นะครับ ต่อไปนะครับ อีกที่หนึ่งนะครับ ที่แห่งนี้อยู่ใกล้ๆ Top Note นะครับ มันจะอยู่แถวๆตรงนี้ครับผม เนี่ยครับวิ่งไปตามถนนนี่ได้เลยนะครับเข้าไปถึงตรงนี้นะครับ ร้านนี้ก็จะขายปืนเช่นกันนะครับก็จะมีปืน สีแปลกๆเช่นกันนะครับปืน sniper SMG อะไรก็ว่าไปนะครับลองไปหาซื้อได้นะครับ ต่อไปนะครับจะแนะนำร้านขาย ยานพาหนะที่ ธรรมดานะครับคืออย่างที่แห่งนี้ครับผม Highland นะครับ ที่แห่งนี้จะขายเนี่ยครับ Vehicle คือจะมีรถ buggy ครับเป็นรถแบบเหมือน 4 wheel ครับ จะมีขายอยู่นะครับขายเรื่อยๆครับแล้วรวมถึงรถ ATV ในรูปแบบต่างๆนะครับ ใครที่ชอบรถ buggy เหล่านี้ก็ไปหาซื้อมาได้นะครับที่แห่งนี้ครับผม Highland นะครับและสำหรับคนที่ต้องการจะหาปืนตระกูล VBI ครับผม ผมแนะนำ ที่แห่งนี้ครับผมที่เยื้องไปในทะเลเนี่ยครับจะขายหมดปืน VBI ครับผม นี่ไปสามารถหาซื้อมาได้นะครับ โดยจะต้องใช้เงินของ VBI เท่านั้นรวมถึงเงินที่เรามีมาด้วย สำหรับบางคนซื้อ mod ซื้อ DLC ของ Seven Legion นะครับ Seven Legion จะอยู่ที่นี่ครับผม Overpass ตู้แห่งนี้ก็จะขายอาวุธของ Seven Legion รวมถึงดาบรวมถึง mod gear ต่างๆนะครับอยู่ที่นี่แหละครับ Overpass เอาละครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ